เปียกคอเก็บภาพตรงนี้ก่อน
แสดงว่าคนหัวกระซ่อมคนหัวกระซ่อมมาเนาะ
ตอนนี้ป้าถ่ายได้แต่ด้านหลังด้านข้างก็ก็ยังดีเนาะ เออ เพราะว่าเพื่อนเป็นบรรยากาศที่กำลังเก็บภาพกันนะคะ โอ้โห แต่คนเยอะนะ คนเยอะ คนเยอะพี่น้อง คุณลุงหลบหน่อย
อืม
ไม่ไม่ทันเลย ป้าก็อยากมาเก็บภาพ
นางงาม
คนสวยคนหล่อเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวๆนางงามเบิ่ง ไป นั่งแบบ
เจอใครป้าก็ถ่ายหมดแหละ
ซุ่มยืนอยู่นั่นก็ถ่ายเอานะอาจารย์อยู่นั่นอาจารย์อยู่นั่น
ไหน ถ่ายแล้ว ดูภาพบรรยากาศ ต่างก็กำลังเก็บภาพกันนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยถึงเวลาเขาคงจะเปิดงานแล้วก็แห่นะคะ เนี่ยมีคนเริ่มสแตนบายที่อัฒจันทร์กัน หลบเข้ามาในร่มกันแล้วนะคะ โอ้โหเขาจองที่นั่งกันเต็มเลย จองที่นั่งกันเต็มเลยนะคะ ป้าให้เห็น บรรยากาศสองข้างทางนะคะ มีแต่คน จองกันเต็มเลย
คนมาจับจองตะเว้น
คุณลุง
นะ
เอ่อเราไป
อ้อมไปบนก่อนจังมากเลย
ไม่เราเรานั่งแถวไหนแถวหนึ่งพักก่อนโทรหาปอยก่อน นั่งข้างล่างนะชั้นล่างนะไม่ไม่ขึ้นชั้นบนนะ ตอนนี้ ไปไปที่นู่นก็ได้ ลองไปแถวนั้นจะมี ที่ว่างไหม ป้าเปียกถ่ายดูให้เห็นบรรยากาศนะคะพี่น้อง โอ้โหสอง อัฒจันทร์สองข้างทางก็เต็มเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องที่จะมารอชมแห่นะคะ ฮะ ไม่ค่ะ บอกขึ้นข้างบนข้างล่างจึงจะเห็น
อยู่ข้างล่างน่ะนะ
เออ ก็นั่นแหละ ต้อง ประสานปอยก่อนว่า เขาจะมา ไปให้สุดก่อน ตอนนี้นะคะก็ บรรยากาศสองข้างทางเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ คุณลุงไม่รู้จะชี้อะไรกันนักหนานี่ ห่วย ชี้แล้วก็สื่อสารไม่รู้เรื่อง ยาวเลยนะคะ ไหนๆมาถึงแล้วป้าก็ จะเก็บภาพเอาออกได้หรือเปล่าเลยนี่
ฮะ
ออกไม่ได้นะคนนี้
ทำไมออก